หนึ่งห้าแปดหก สายด่วนกรมทางหลวง สวัสดีค่ะ
ท่านผู้ชมคะวันนี้ หนึ่งห้าแปดหก สายด่วนกรมทางหลวงเราไปกันที่จังหวัดชลบุรีค่ะ ซึ่งมีประชาชนผู้ใช้เส้นทางแจ้งผ่าน หนึ่งห้าแปดหก สายด่วนกรมทางหลวงว่าอยากให้กรมทางหลวงช่วยแก้ไขจุดตัดช่วงบริเวณทางเข้าท่าเรือแหลมฉบัง เนื่องจากเกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้ง ดังนั้นกรมทางหลวงจึงได้เข้ามาดำเนินการตรวจสอบในพื้นที่ เพื่อดำเนินการแก้ไขตามที่ประชาชนร้องขอค่ะ
ครับจุดตัดจุดบริเวณนี้ก็เป็นจุดตัดของทางหลวงพิเศษระหว่างเมืองหมายเลขเจ็ดนะครับซึ่งจะวิ่งเข้าสู่ท่าเรือแหลมฉบังซึ่งตัดกับสายสุขุมวิทหรือสายทางหลวงหมายเลขสามนะครับซึ่งมีปริมาณจราจรสูงมาก ปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือว่ารถที่ออกจากท่าเรือแหลมฉบังนั้น เมื่อจะวิ่งเข้าสู่สายสุขุมวิทมักจะตัดกระแสจราจรของสายสุขุมวิทเพื่อจะขึ้นสะพานข้ามมาอุดมนะครับทำให้เกิดอุบัติเหตุขึ้นบ่อยครั้งในส่วนของการแก้ไข จุดอันตรายจุดนี้นะครับทางสำนักทางชลบุรีที่สองก็ได้ดำเนินการติดตั้งคอนกรีต barrier ป้ายสะท้อนแสงและก็หลักล้มลุกนะครับเพื่อให้รถที่ออกจากแหลมฉบังมาโดยเฉพาะรถเทรลเลอร์และรถเก๋งซึ่งมีจำนวนปริมาณสูงมากตลอดทั้งวันนะครับจะได้มองเห็นทั้งในเวลากลางวันและกลางคืนเพื่อกันไม่ให้รถที่ออกจากแหลมฉบังนั้น ตัดกระแสจราจรขึ้นบนสะพานนะครับทำให้เกิดอุบัติเหตุขึ้นบ่อยครั้งซึ่งรถก็ต้องวิ่งไปติดที่แยกก่อนนะครับแล้วก็ค่อย วิ่งต่อไปตามเส้นทางนะครับ ซึ่งในฝั่งด้านนู้นก็มีลักษณะเดียวกันก็แก้ไขในลักษณะเดียวกันครับ
สำหรับการแก้ไขจุดเสี่ยงและการติดตั้งอุปกรณ์ในครั้งนี้ ถือเป็นอีกหนึ่งภารกิจของกรมทางหลวงที่ได้ดำเนินการทั่วประเทศ เพื่อให้ประชาชนผู้ใช้เส้นทางได้รับความปลอดภัย และลดการสูญเสียชีวิตและทรัพย์สินในการเดินทางอีกด้วยค่ะ และหากประชาชนต้องการติดต่อสอบถามข้อมูลข่าวสารของกรมทางหลวง สามารถติดต่อได้ที่ หนึ่งห้าแปดหก สายด่วนกรมทางหลวงทุกวันตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หรือผ่านทางเว็บไซต์ของกรมทางหลวงค่ะ
ทางหลวงทั่วไทย ปลอดภัยทุกเส้นทาง